อยู่ที่บัวนาคาเฟ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นทุ่งบัวหลวงที่ยาวไกลสุดลูกหูลูกตาและสวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ที่บัวนาคาเฟ่อุบลราชธานีแห่งนี้ก็มีที่จอดรถ กว้างขวางทีเดียวนะครับ จอดได้หลายคันครับที่นี่ บัวนาคาเฟ่อุบลราชธานี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง1ทุ่มค่ะ
อ๋อไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุดค่ะช่วงนี้ค่ะ
อ๋อแล้ว เปิดมานานหรือยังครับ
คาเฟ่เปิดมาปีนี้ปีที่3แล้วค่ะ
ปีที่3เลยครับลูกค้านี่ส่วนมากจะเยอะวันไหนครับ
ส่วนมากถ้าเป็นช่วงฤดูมีดอกบัวก็จะเยอะทุกวันนะคะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดถึงฤดูไม่มีดอกบัวทำยังไงครับร้าน
ก็จะมีปิดไป3เดือนนะคะ1 ปีมีนาเมษาพฤษภา
อ๋อ ครับปิดเดือนไหนบ้างครับ
มีนาเมษาพฤษภาค่ะ
อ๋อครับแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
เปิด9โมงถึง1ทุ่มค่ะ
แล้วเมนูเด็ดของที่นี่เลยนี่คืออะไรครับ
เมนูเด็ดนะคะก็จะเป็นพวก สินค้าจากผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่นะคะก็จะเป็นเมี่ยง
อ๋อเนี่ยนะครับตามนี้เป็นเมี่ยงคำอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ นี่ก็เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะครับน้ำรากบัวแล้วก็เมี่ยงคำกลีบบัวหลวงแล้วก็มีขนมปังนะครับนี่คือเมนูที่ทางร้านแนะนำเลยนะครับ
หลังจากที่ได้คุยกับน้องเขาแล้วผมก็เดินออกมาทางด้านหลังร้านมาชม ทุ่งดอกบัวนะครับ ซึ่งเป็นบัวหลวงกำลังบานสะพรั่งสวยงามทีเดียวนะครับ ที่นี่คือบัวนาคาเฟ่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ที่ตั้งของร้านอยู่บนถนนเส้น 226 หรือถนน Sisaket อุบลราชธานี ก่อนถึงตัวเมืองอุบลราชธานีเล็กน้อย ซึ่งมีบัวหลวงกำลังบานสะพรั่งแล้วก็สวยงาม บรรยากาศดีมากทีเดียวครับ วันที่ผมเดินทางมาก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันค่อนข้างหนาตานะครับ แล้วก็ บรรยากาศดีสวยงามนะครับ อาหารอร่อยครับที่นี่ดูครับ ไม่ผิดหวังครับคุณผู้ชมที่มาแวะชมมาแวะถ่ายรูปมาแวะชิมกาแฟที่บัวนาคาเฟ่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ครับ